นี่ไงลัส นี่ไงลัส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  ลัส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  ลัส ลัส
อย่างแรก
ลัส
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้
แหลกหรือเปล่าหน้าไอ้บีดีค่อยยังแทบจะมองไม่เห็นเลย
พี่ออกัสกับพ่ออยู่ในเกม Roblox
พี่ก็แต่พ่อ ดาน
ด่าน
ดอ
Door อะไร
ดอ
ด่าน Door นะครับทุกคนไป
ดอแต่ว่ามันแย่มากตอนที่ฉันหิวข้าว999
เฮ้ย พี่กัสอะไรของนายมามองฉันทำไมขนาดใกล้ขนาดนี้ ไป ดูหน้าพี่กัสนะครับ โอ้โหเท่ว่ะ
ไม่เป็นน้ำมิกเฮส
ได้มีเคส
ใช่เปลี่ยนหน้าใหม่แล้วแถมก็เปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม
อือฮึ เปลี่ยนชื่อเป็น
คนก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
ซิกนะครับพี่กัสชื่อซิกไป
กับรัส
ซิกกับรัฐนะครับพ่อเป็นรัฐนะครับอ้าวเพื่อน ไป จะเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้าหายเข้าไปในกำแพงได้ไงพี่กัส ตายแล้ว ลิฟต์ตรงไหนอะพี่กัส
พ่อ นี่
ลิฟต์ตรงนี้ใช่ไหม ไหนวะพี่กัสอยู่ไหนวะ พี่ไม่เห็นใครเลยพี่กัส
มา
มาทุกคน
มาทุกคนมาแล้ว
ไป
กว่าจะได้ต้องออกเข้าลิฟต์ใหม่
มาแล้วครับทุกคนมีกระดิ่ง
ใช่ ฉันได้
โอเค
มา แต่ว่ามันต้องไขกุญแจมีเพื่อนไขแล้วมา ไปกัน
กุญแจตรงไหนในนี้เหรอ
ใช่
แต่เพื่อนเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปทุกคนเพื่อนเอากุญแจไปแล้วนะครับไปห้องแรกโอ้ว้าแบบวันนี้ โทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ยวับวับแวบแวบ
ว่าครับรูปภาพเลยเรามองไม่เห็น
อุ้ยภาพอะไรทำไมน่ากลัวจังเลยเนี่ยอุ้ยรูปภาพคนโกรธ คิ้วหงิกงอ คิ้วหงิกงอเลยทุกคน
<laughs> รูปภาพนี้ตลกมาก
ข้าวตลกมากนะครับพี่กัดว่าไป
รูปภาพนี้ตลกมากดูสิ
พอดูแล้วไปไหนต่อประตูไหน
ก็ต้องไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วนายหายไปไหน
โอเค
นายหายไปไหนอ่ะ
มา อยากก็วิ่งตามนายไปนี่แหละโอ้นายวิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่รอเฉลยเอ้ยรูปภาพอีกแล้วนะครับทุกคน รูปภาพเป็นความตกใจ นี่ไง oh no oh no oh no
มา
อ๋อโอเคโอเคพ่อก็เล่นกับรูปภาพอยู่ เอาเปิดประตูไม่ได้อ่ะพี่กัส โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คน จะเป็นเพราะเน็ตของเราไม่ดีหรือเปล่า เอ้ามีคนเปิดให้ไปกันเลยครับ โอ้ยดวงตา เข้าไม่ได้อีกแล้วอ่ะพี่กัส ไม่ได้อ่ะทุกคน
ว่า
อย่ามองฉันอย่างนั้นอย่ามองฉันด้วยสายตาอย่างนั้น
ทำไมเพื่อน
เอ้าประตูเปิดได้แล้วครับทุกคน Oh no Oh no
แล้วพ่อ
โอเคโอเคโอเคพ่อมาเล่นกับดวงตาอยู่โอ้ทุกคนถ้ามีคนมามองคุณหลายๆคนอย่างนี้ทำยังไงเนี่ย อยาก
นะ
ต้องจับผิดฉันหรือเปล่า มา โอ้ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะครับ วันนี้พอมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นะ
ไป เอ้า อะไรอ่ะ
ไม่มีชีวิตใช่หรือเปล่า
พี่กันหลอกพ่อตายหรือเปล่าเนี่ย เอาพี่กัน ตายยัง เอาไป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  เล่นตรงนี้มันเล่นตรงนี้ เมื่อกี้มันจะเล่นอยู่ มาเพื่อน กินก่อน เพื่อเป็นการบอกสัญลักษณ์ว่าไอศครีมมาแล้วไม่ใช่นะครับเพื่อการบอกว่าเราพร้อมที่จะเล่นแล้วเนาะอย่างนี้ไงไปเอ้ยนายเสื้อเขียวนี่มันยืนบังฉันทำไมเนี่ยมา ไปอย่างเร็วเลยนะครับทุกคน
เปิดประตูไปเรื่อยๆ
ไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วเพื่อนมามีเพื่อนไปด้วยนะครับวันนี้ชื่อน้อง JFX JCC 1 2 3 4เอ้ยเหมือนพ่อชอบก็ตั้งอย่างนี้แหละ1 2 3 4 5นี่เดี๋ยวจำง่ายดี มา
มีคนกำลังหนี
เอ้า
ให้เพื่อนมันไปก่อน
ติดอะไรเนี่ย ไป
พ่อครับ พี่พิมพ์ใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วเอ้ย หลบเก้าอี้นะครับทุกคน
ตรงที่ก็ได้อยู่แม่
ไหนล่ะพี่กัดเอ้า
เป็นมาได้ไงเนี่ย
พี่กัดแขนขาด <laughs> นั่นสิ สงสัยยังไม่ผ่านว่ะทุกคน มา มาละ
ไม่ทำไม่ได้
1 2 3ไปกันเลยโอ้ยลืมคอระฆัง โอเคฉันพร้อมแล้วลุย
มันหายคือมันก็จะเสียเวลาสิ
มันไม่เสียเวลาหรอกนะโอ้ยนายไปเร็วมากเลยอะ โอ้โหทุกคน พ่อจะตายด่านนี้แหละ ถ้าไม่ผ่านอันนี้ก็จะเลิกเล่นแล้วแหละนะ เอ้าออกไม่ได้เอาได้ เฮ้ยเสียง เอ้า มาได้ไงอะ
เอ
แตกเรียบร้อยแล้วทุกคนพ่อแตกแล้วพ่อต้องขอลาก่อนนะครับทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้แค่นี้นะครับเล่นรอบที่800แล้วก็ยังไม่ผ่านสักทีเลย โอ้ กากมาก
พ่อเดี๋ยวจะทำให้มา
โอเคเดี๋ยวก็จะเล่นให้พ่อนะครับทุกคนไปดูดิพี่กัสจะเล่นได้กี่ขนาดไหน ในด่านจับเวลา ไปแล้วครับทุกคน เอาไปเคาะระฆังให้พ่อเลยเหรอ
ไม่ ไม่ยอมมันเสียเวลา
โอเค ไปแล้วครับทุกคน พี่กัสไปอย่างเร็วเลยนะครับโอ้โหแบบว่า ถ้าเป็นวัวนี่ก็คือวิ่งชนอย่างเดียวเลยนะครับวิ่งชนอย่างเดียวเลย หลบเก้าอี้โซฟาไป เก้าอี้โซฟาเฮ้ยมีอะไรนะครับทุกคนไปต่อ มันคล่องมากเลยอะ คล่องแคล่วอะคล่องแคล่วอะ
เดี๋ยวรอไปสักแป๊บนึงนะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพ่อรอพี่กัสก่อนนะครับ
ห้ามไปก่อนนะ
โอเค
พอเรียกพูดทำมัน1 2 3เสร็จปุ๊บแล้วพ่อต้องไปนะโอเคไหม
1 2 3ใช่ไหมโอเค ทุกคนดูห้องนี้สิครับมันเป็นห้องก่อด้วยอิฐแล้วก็มีไม้วางอยู่ พ่อก็ไม่รู้ว่ามันคือห้องอะไรนะครับเดี๋ยวรอพี่กัสก่อน เดี๋ยวรอไกด์มาอธิบายก่อนนะครับว่าห้องนี้คือห้องอะไรนะครับเอาเฮ้ยเพื่อน กัสอยู่ไหนล่ะ
พี่ตาก็อยู่ไหนซีไง
เดี๋ยวรอพี่กัสก่อนนะครับทุกคนแป๊บนึง โอเคครับทุกคนไปได้แล้วครับทุกคนไปรอพี่กัสมาแล้วไปเดินเลยนะครับ อย่างเร็ว
ถ้าเกิดว่าห้องไหนไฟกระพริบต้องแอบนะโอเคไหม
ฟังไหนไฟกระพริบต้องแอบนะครับ
นายชื่อเวลาพอดี
แล้วจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนจะไฟกระพริบ
แล้วต่อจาก
โอ้
ห้องนี้ก็ไฟกระพริบ
ลูกพระ ต้องแอบอยู่ในตู้ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
เข้าตู้เลยใช่ไหมเอ้ย ไม่ เอ้า นายเอียงตู้ฉันเนี่ย
ไม่จะเลือกตู้นั้นเลย
อ้าวโอ้ทุกคนพ่อแตกอีกแล้วอ่ะพ่อเอียงตู้พี่ออกัส ไปต่อทุกคนพี่กัสเล่นให้พ่อจะมาถึงพี่กัสแล้วนะครับเมื่อกี้พ่อแตกไปหลายครั้งแล้ว พี่กัสจะสอนพ่อเล่นให้ได้เลยด่านดอนี่ไป เอ็กเกอร์ ยังไง ยังไง คนรับตรงนี้เหรอ มองไม่เห็นเลยอ่ะ ขยายได้ไหม อะไรเนี่ยอ่านไไม่ออกเลยอะ Octagon Star Star 2อะไรเนี่ย Fiddle 3 Square 5แล้วก็เพนกวิน 6นี่เหรอ1 2 3 5 6เหรอ เอ้า ไม่รอพ่อเลย ไปแล้วไปแล้ว แล้วทุกคน ตรงไหนอะเอ้าทาง โอเค รหัสอะไรอ่ะพี่กัน โอเคทางก็สบายเลยครับทุกคนไป โอ้ย หญิงกดยังอยู่เลยหญิงกดไป
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าตู้ โอเค ไปไงต่อใช่ไหม ต้องรอให้แสงเลยเหรอ ทุกคนพ่อไม่กล้าหันหน้าไปดูมัน ไม่กล้าหันหน้าไปดูมันทุกคน เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วอะไรกันเนี่ย
แจกไหม
โอเค
ว่าฮะไปยังว่าทำรอไปกันด้วยโอเคไหม
ไปแล้วทุกคน ทุกคนครับ คลิปนี้ต้องพอแค่นี้แล้วนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวกันไม่ยอมแพ้ ทุกคนจะไปได้ไงเนี่ย ไปเลย มาแล้ว คนละตู้ ใช่ คนละตู้โอ้โห เมื่อกี้เข้าตู้เดียวกันนะแตกเลยโอ้ยเลือดหมดเอ้า แตก
บ้าครับบ้าครับ
โอ้ไม่ไหวทุกคนไปไม่ได้อ่ะ คลิปนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับพ่อกับพี่ออกัส ไม่ได้ไปต่อ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย